ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลก็ เอาเพนียดงามๆมาให้เบิ่งคือเก่าค่ะมีอยู่สามตัวเนาะค่ะเนาะ จะส่งลูกค้ามื้ออื่นเนาะค่ะแต่ว่าสิส่งจริงๆน่ะมีอยู่สี่ตัว อีกตัวหนึ่งสร้างบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะ แล้วมาให้พี่น้องเบิ่ง มี สั้นหัก ถอดได้ปรับได้ถอดได้สองตัวครับ สั้นตรงอีกตัวหนึ่งนะคะ นะคะ เป็นสั้นตรง ขนาดกลางเนาะคะ ความยาวเมตรสิบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ กรงขนาดกลาง เป็นลูกของลูกค้าเก่าที่เคยสั่งนำเฮาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาเอาอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอามาโชว์สามตัว นี่เนาะค่ะ เป็นเพนียด สั้นหัก เดี๋ยวยายบลปรับลงให้เบิ่งนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะปรับลงแล้ว อยู่ประมาณนี้นะคะทั้งสองตัวค่ะซ้ำกัน ตัวนี้มันกลมยี่สิบแปดเส้นเนาะค่ะเนาะ หักลงสองตัวสองข้างก็สิประมาณซ้ำนี้เนาะค่ะ ยายบลบ่ได้ปรับลงให้เบิ่งกะ เดี๋ยวยกขึ้นให้เบิ่งตัวเดียวนี่เนาะค่ะเนาะ เตรียมส่งลูกค้ามื้ออื่นเนาะค่ะ ก่อนสิส่งลูกค้าก็สิ ถ่ายลงให้เบิ่งแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ก็เตรียมกล่องแล้วเนาะค่ะเนาะ สิแพ็คแพ็คไว้แต่มื้อนี้เนาะค่ะ แพ็คไว้เรียบร้อยแล้วจังมื้ออื่นก็สิออกแต่เช้า เป็นเพนียด สามตัวตัวหนึ่งอีกเป็นกระโจมเนาะค่ะ สร้างกำลังเฮ็ดอยู่ บ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิเก็บให้มันแล้วมื้อนี้ก็เทิงเฮ็ดเวียกนำเนาะค่ะ ยายบลก็ไปเฮ็ดเวียกสองสามมื้อแล้วไปไถหุดนาเนาะค่ะ เลยบ่ได้ ส่งอาทิตย์ละหลายปานใดเนาะค่ะ เทิงเฮ็ดเวียกของเทิงเฮ็ดเพนียด อันนี้เป็น สั้นหัก ปรับได้พับถอดได้เนาะค่ะกรงยี่สิบแปดเส้นเนาะค่ะ อันนี้เป็นสั้นตรง นี่ก็เป็นซ่านหักเนาะค่ะ กรงน้อยก็โตนั่นอีกน้อยหนึ่งเนาะค่ะ น้อยก็น้อยหนึ่งแต่ว่าก็ รูปทรงเดียวกันค่ะ เบาๆคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวสั้นตรงนี้เป็น ทรงดอกบัวเนาะค่ะ สั้นตรงเมตรสิบเส้นเนาะค่ะ เป็นทรงดอกบัวของลูกค้าเก่าที่เคยสั่งน้ำเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นแล้วเนาะค่ะ สนใจตัวใดกะ โทรเขามาสั่งได้ค่ะ เขาเบิ่งใน YouTube ของยายบลแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะค่ะเนาะจะได้เห็นเพนียดสวยๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อน จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ